สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ PodCast Football วิเคราะห์แท็กติกครับ วันนี้เราจะมาในหัวข้อที่ผมเชื่อว่า แฟนบอลหลายคนกำลังให้ความสนใจ และอาจจะสงสัยกันอยู่ นั่นก็คือแผนการเล่นระบบ สามห้าสอง ครับ ทำไมจู่ๆเราถึงเห็นโค้ชทั่วโลกหันมาใช้แผนนี้กันเยอะมาก มันดีจริง หรือเป็นแค่แฟชั่นที่เดี๋ยวก็ผ่านไปครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ ต้องบอกว่า สามห้าสอง ไม่ใช่แผนใหม่นะครับ มีมานานแล้ว แต่ถูกนำมาปัดฝุ่นและปรับให้เข้ากับฟุตบอลสมัยใหม่ จนกลายเป็นหนึ่งในแผนที่ทรงประสิทธิภาพที่สุดในยุคนี้เลยก็ว่าได้
งั้นเรามาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่าครับสำหรับผู้ฟังที่อาจจะยังไม่เห็นภาพชัดเจน ช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมครับว่า หน้าตาของแผน สามห้าสอง มันเป็นยังไง
ได้เลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ แผนนี้จะประกอบไปด้วยกองหลัง สาม คน หรือเซนเตอร์แบ็กเป็นหัวใจของเกมรับเลยครับ ยืนคุมพื้นที่หน้าประตูทำให้โซนกลางแน่นมาก เจาะเข้าตรงกลางได้ยาก กองกลาง ห้า คน นี่คือจุดที่น่าสนใจที่สุดเลยครับ เราจะแบ่งย่อยๆ ได้เป็นวิงแบ็กสองคน อยู่ริมเส้นซ้ายขวา เป็นตำแหน่งที่เหนื่อยที่สุดในสนามเลยก็ว่าได้ เพราะตอนบุกต้องขึ้นไปเป็นปีก เปิดบอล ส่วนตอนรับก็ต้องลงมาเป็นแบ็กทำให้ทีมมีผู้เล่นเกมรับถึง ห้า คนครับ มิดฟิลด์ตัวกลาง สาม คน ส่วนใหญ่จะยืนเป็นสามเหลี่ยม อาจจะเป็นตัวรับ หนึ่ง ตัวรุก สอง หรือตัวคุมเกม สอง ตัวรุก หนึ่ง ก็ได้ แล้วแต่สไตล์โค้ช ซึ่งการมีผู้เล่น สาม คนตรงกลางทำให้คุมเกมแดนกลางได้ดีมากครับ กองหน้า สอง คน ยืนเป็นคู่กัน คอยหาช่องจบสกอร์ หรือช่วยกันดึงตัวประกบ ฟังดูแล้วจุดเด่นของมันคือความยืดหยุ่นเลยนะครับ คือตอนรับจะกลายเป็น ห้าสามสอง พอตอนบุกก็ดันวิงแบ็กขึ้นไปกลายเป็น สามสามสี่ ได้เลยแบบนี้ใช่ไหมครับ ถูกต้องเป๊ะเลยครับ นี่คือเหตุผลหลักที่โค้ชสมัยใหม่ชอบกันมาก เพราะมันปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ได้ตลอดเวลา โดยไม่ต้องเปลี่ยนตัวผู้เล่นเลยครับ ข้อดีหลักๆของมันคือ เกมรับแน่นหนา อย่างที่บอกไป การมีเซนเตอร์แบ็กสามคน และวิงแบ็กลงมาช่วยอีก สอง คนทำให้เกมรับในกรอบเขตโทษแข็งแกร่งมากครับ ครองเกมแดนกลาง การมีผู้เล่นในแดนกลางถึง ห้า คน รวมวิงแบ็กทำให้มีตัวเลือกในการจ่ายบอลเยอะ สู้กับทีมที่ใช้มิดฟิลด์สองถึงสาม คนได้สบายๆครับ เกมรุกหลากหลาย มีทั้งการเจาะตรงกลางจากกองหน้าคู่ และการโจมตีริมเส้นจากวิงแบ็กที่เติมขึ้นมาสูงทำให้เกมรุกคาดเดาได้ยากครับ
พอพูดถึงโค้ชที่ใช้แล้วประสบความสำเร็จ คนแรกที่ผมนึกถึงเลยคืออันโตนิโอ คอนเต้ครับ ไม่ว่าจะเป็นกับยูเวนตุส เชลซี หรือล่าสุดกับอินเตอร์มิลาน แกใช้ สามห้าสอง เป็นแผนหากินเลยครับ
ใช่เลยครับ คอนเต้คือเจ้าพ่อของระบบนี้ในยุคโมเดิร์นเลยก็ว่าได้
เขาพิสูจน์ให้เห็นว่า ถ้ามีผู้เล่นที่เข้าใจและมีวินัย แผนนี้จะน่ากลัวขนาดไหน วิงแบ็กของคอนเต้ต้องฟิตเหมือนม้า เพราะวิ่งขึ้นลงไม่มีหมดจริง ๆ อีกคนที่น่าสนใจคือโทมัส ทูเคิล ตอนคุมเชลซีได้แชมเปี้ยนส์ลีกก็ใช้ระบบหลัง สาม ซึ่งเป็นญาติกับ สามห้าสอง นี่แหละครับ แสดงให้เห็นว่ามันใช้ได้ผลในระดับสูงสุดจริง ๆ
แต่แน่นอนครับว่าทุกแผนย่อมมีจุดอ่อน แล้วข้อเสียหรือสิ่งที่ต้องระวังของ สามห้าสอง คืออะไรครับ
ประเด็นสำคัญเลยครับ จุดอ่อนของมันก็มาจากจุดแข็งของมันนั่นแหละครับ พื้นที่ว่างด้านข้าง เพราะความรับผิดชอบริมเส้นทั้งหมดตกอยู่ที่วิงแบ็กคนเดียว ถ้าวิงแบ็กเติมเกมรุกแล้วลงไม่ทัน หรือโดนคู่แข่งใช้ปีกความเร็วสูงโจมตีใส่ก็จะมีพื้นที่ว่างมหาศาลให้คู่แข่งเจาะได้เลยนะครับ ต้องใช้นักเตะที่เหมาะสม โดยเฉพาะตำแหน่งวิงแบ็กไม่ใช่ใครก็เล่นได้ ต้องมีทั้งความเร็ว ความฟิต ทักษะการบุก และวินัยในเกมรับสูงมาก ถ้าหาผู้เล่นแบบนี้ไม่ได้ แผนก็พังครับ ความเข้าใจเกม นักเตะทั้ง สิบเอ็ด คนต้องสื่อสารและเข้าใจบทบาทของตัวเองเป็นอย่างดี โดยเฉพาะ สาม เซนเตอร์แบ็กที่ต้องคอยขยับเพื่อปิดช่องว่างให้กันและกันตลอดเวลาครับ
สรุปก็คือเป็นแผนที่ดีมากๆ แต่ก็มีเงื่อนไขพอสมควร โดยเฉพาะคุณภาพของผู้เล่นในตำแหน่งวิงแบ็กที่เปรียบเสมือนหัวใจของระบบนี้เลยครับ
ถูกต้องครับ มันเป็นแผนสำหรับทีมที่มีความพร้อม และมีนักเตะที่ตอบโจทย์จริง ๆ ไม่ใช่แผนที่ก๊อปปี้ไปใช้แล้วจะสำเร็จได้ทันทีครับ
เอาละครับ มาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว ผมอยากจะโยนคำถามนี้ไปให้คุณผู้ฟังทางบ้านบ้างครับ คุณคิดว่าแผน สามห้าสอง เนี่ย เป็นแผนที่ดีที่สุดในยุคนี้จริงหรือไม่ และมีทีมไหน หรือโค้ชคนไหนที่คุณคิดว่าใช้แผนนี้ได้น่าประทับใจที่สุดครับ
ลองคอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้เลยนะครับ เราอ่านทุกความคิดเห็นแน่นอน หรือถ้าอยากให้เราเจาะลึกแท็กติกไหนเป็นพิเศษในตอนหน้า ก็แนะนำกันเข้ามาได้เลยครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่มาให้ความรู้แบบเจาะลึกจริง
ยินดีเสมอครับ
ๆ และขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตาม PodCast Football ครับ อย่าลืมกดติดตามหรือ Subscribe พวกเราไว้ จะได้ไม่พลาดการวิเคราะห์แท็กติกสนุกๆ แบบนี้ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ